คือคือบ่ว่าพระเอก เดี๋ยวถ่ายเพลงกันก่อนซุกมาเป็นเพลงให้เด้อ เพลงนี่หรือคน
บ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบเกอร์ คืออ่าบ่ได้ตื่นแต่เช้าเลยทุกคนบ่ทันได้นอน เพราะว่าไลฟ์ YouTube เมื่อกี้เนาะ ไลฟ์ลมเวียกันนั่นนี่ตอนนี้ก็กำลังสิไปถ่าย เอ็ม วี เนาะทุกคนเนาะ ฝนก็ตกเงียบๆๆๆๆอยู่เป็นเพลงใหม่ของทีมงานเพลง
บ่แม่นเพลงฝนเด้อทุกคนเด้อเพลงลมเนาะ
อุ้ยแต่ว่ามวนแห้งเลย ตอนนี้เขาได้พระเอกมาเนาะจากตังลาง
สบายดีมื้อนี้สิเป็นพระเอกให้บ่าว Bigyai เนาะ
บ่คือบ่คือบ่ว่าพระเอก เดี๋ยวถ่ายเพลงกันก่อนซุกมาเป็นเพลงให้เด้อ เพลงนี่หรือคน
บ่
โอ้ทางเห็นว่าดินบักเผิงดินอ้ายเจ้าคืออยู่ว่าเจ้า ถมเบิดสามสี่สิบล้าน
คือหยังตัวนี้
อืมน้ำผัดไปเด้ ถมแล้วก็ไปเห็ดกำแพง
แล้ว มันต้องเฮ็ดกำแพงแน่เนาะมันจั่งสิอยู่เนาะ
โอ้ยเบ็ดกำแพงนี่ดินไปซื้อ มันก็ซ้ำกับทงหน้าไปนี่ถมก็เสียดายเงินเด้
อ่ะแล้วถมน่ะสมอ
ถมแล้ว
คือบ่ได้ถมนี่เนาะ
ถมแล้วมานี่เพิ่นบ่มาเฮ็ดกำแพงใส่เด้ถมแล้วมันก็ไปอยู่แล้วบัดนี้ ถมแล้วก็ฝนตกอยู่เนาะ นี่ก็
ถมแล้วยามแล้งมาถมนี่เฮ็ดเรือนซะเลยบัดนี้
เพลงนี้กะว่าสิเอา เท่าใดวิว
ประมาณจัก ล้านหนึ่งก็พอใจแล้ว
ล้านเนาะ
อืม
ล้านอุ้ยม่วนแห้งในเพลงนี้ทุกคนโคตรม่วน ฟังนี่แบบคือแบบอันนั้นเลยนะแบบคือเพลงแบบเพลงไทยมืออาชีพเลยนะ
ก็สิกดไลค์ให้สองเทื่อไอ้บิ๊ก
โอ้
เวลาออก
โอเคโอเคข่อยเอฟซีเจ้าเด้อ
กดบัตรหนึ่งมันถึงออก
Bigyai ว่าซั่นคนอเมริกาข่อย เอฟ ซี เจ้าเพลงเจ้าข่อยโหลดไปฟังทุกเพลงเลยว่าซั่น โอ้ย
ให้มันมานับวิวติเนาะคันแบบนี้
บ่นับดอก อยู่พุ่นเขาฟังเพลงส่วนหลายเขาบ่ค่อยฟังใน YouTube นะ
ก็ไปฟังใน Apple
พวกจุกแมน
กับจูกับอัน
เข้มเบะ
โอ้มีผักกะแยงเคยเนาะหน้าบาบิกเนาะ
มันหยังเนาะ ใส่ผักกะแยง
นี่ โอ้ผักกะปู นี่คือขายผักกะแยง
บรรยากาศก็ดีเลยทุกคน
เป็นตาจูงควายเนาะ
สบายดีเด้อทุกคนเด้อสบายดีสบายดี
ฝากเพลงใหม่ไว้ๆนี่เนาะ
ฝากเพลงใหม่ไว้ไว้นี่เนาะทุกคนเนาะ
สบายดีเข้มเบะ
ทำไมมัน
ถ่ายมือนี่ตัดมือ
นี่อย่างนี้
ถ่ายมื้อนี้เพราะว่ามื้ออื่นสิหนีเมื่อต่างแขวงทุกคนก็เลยฝากถ่ายมื้อนี้
แรงมือฮื้อปล่อย ก็ใส่
มื้ออื่นสิไปอ่ากัมพูเจีย
นี่นะมานี่นะ
ข้าวก็บ้านนอกมาก
มันก็มานำเลย
ต่างแฟงบ่ฮะ
แม่น
เขาต้องมองงะมาดิเนาะ
แต่เรามีเวลาไปเพิ่น
บ่งามบ่แบบนี้เขาเอิ้นว่าเขาบ่งามบัดนี้มันเป็นเหลืองๆ
บ่ <laughs> บ่งาม
ช่วงหนึ่งนี่อ้าวฝนมันบ่ตก
น่าจะเป็นเพียโลก
บ่อนอื่นบ่ตกมาบัดนี้
แล้วเขาไปยืนอยู่ไหน
เออเนาะเพียโลกแนวนี้เนาะ
ใช่เพียคือบ่เห็นว่าเพีย
บ่มัน
คือกันจ่องถ่าย
มันบ่เห็นโตมันหรอกแต่ว่าเพียโลก
ว่ามันตายเนาะตายเบิดนี่เป็นอยู่บ่ละหมากห่วงเฮืองอีสังกะ
บ่งามแหล้ว
ไปเปิด ตู้ลำโพง
ให้กับ
ลูกถือ
เสียงของไผล่ะ
ต่อบลูทูธไอ
เข้มเบะ ม่วนเพิ่นแล้วฮะ
เก็บเมะเก็บเมะ
เพลงนี่ข่อยยังหับประกันนะทุกคนว่ามันม่วนแฮงอีหลีข่อยฟังข่อยยังมักนะ ฝากทุกคน support ด้วยทุกคนทำอิฐว่าสิถ่ายเป็นเรื่องเป็น เอ็ม วี นั่นนี่นะแต่มันบ่มีเวลาบัดนี้
เก็บเมะเก็บเมะเก็บเมะ
เพราะว่าข่อยกับ กระเป๋ากับฟ้าว สิเรียนเรื่องคอนเสิร์ตก็เลยเอ้าถ่ายไปแล้วซะคันเพลงมันสิดัง ปล่อยแต่รูปซื่อๆก็ดังนะ
เก็บเมะเก็บเมะ
โอ้ยแบตขีดเดียวหามเลย
มีแต่คันมันไปจักสิเฮ็ดหยังสั่นเนาะทุกคนเนาะ
ฮะ
แบตขีดเดียว
อยู่มั้ง ไป
กดเปิดแล้วบ่บลูทูธนะ
เออตั้งเนาะตั้งบ่ ตั้งแคมปิ้งเฮาน่ะ สากนั่งสากยืนเอาบ่ เอาเนาะ
คันอันนั้นก็ถือตู้มาเลยแหละกันไว้ตัวนี้เบิด บอกว่าให้บักเข้มเบะไปเอาก็ได้เบะ
เข้มเมะไปเอานะ
ไปเอาตังค์ให้นะนะ เป็นม่วนนะบ่เคยเป็นจักเทื่อ
มาหมักแบบแลนเลย บอนเดินกว้าง
เบะเบะเบะ บ่เคยลิ้นน้ำนี่จักเทื่อ
ขนาด
บ่ค่อยให้มันออกมาจักเทื่อ
เดินหน่อยนะเขา
มันก็ม่วนมันแล้วบัดนี้ จัดอยู่เพื่อนกันนี่ก็ได้คันมีวันจัด มันก็ไลฟ์สดเด็กเงินได้
สิบแตงเนาะ
มาจะคนแล้วมาจัดวันเกิดอยู่นี่
บรรยากาศครึมๆ ภายในมาจัด
คำสีหน่อย
อีน้อยก็จัดอยู่นี่วะ
อืม โอ้ยมันเป็นสิบคนแล้วจักก็บอกหยอกบอก จิ้วจังก็เต็มอยู่
เออ เออเบิ่ง
ตอนนี้ก็เอาพอแล้ว
อ่ะต่อไป
พอแล้วเมื่อได้บ่ได้เป็นพระเอกดอก
เอาเบิ่งก่อนจังหน่อย <laughs> เทื่อเลยเขาฟรี เดี๋ยวไปสบายดีเฟสเลย เขาบ่เอาตัวประกอบเขานำบ่
เอ้า คือว่ามึงไปตลอดอยู่
อันนั้นสบายดีวันเล
ถ่ายไปทันแล้วซ้ำแบตเบิดเนาะทุกคนกำลังไปอ่า ไปเอาตู้ลำโพง คืออันนี้เนาะเพลงนี่แม่นสิลงซ่องข่อยเด้อทุกคน เพราะว่าซ่องบ่าวายกับบ่จอนนะแม่น คนติดตาม
ตามลักลอย
สิบกว่าคนลงไปก็บ่มีความหมายเขาก็เลยว่ามาลงซ่องนี้ส่วนรายได้นั่นนี่ได้ก็ใช้ช่องผู้คนผู้เพิ่นเบิด แล้วก็มีเพลงหลายๆเนาะทุกคนเนาะที่จะเกี่ยมปล่อยในซ่องข่อยที่ห้องสามคนห้องสี่คนนั่นนี่อืมที่สร้างเป็นมาใหม่เลยครับคอนเสิร์ตสี่คนเนี่ย ฝากทุกคน support เนี่ยเด้อตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดสตูดิโอเนาะอืมอาเมโกเพิ่นสิเฮ็ดให้ บ่ดักแบบนี้ก่อนเด้ ตอนนี้เบิ่งติเบิ่งอุปกรณ์เฮาเบิ่งเด้ออาเมโกเบิ่งผู้ กล้องก็ได้ มันบ่มีแนวกันน้ำก็เลยเอาถุงยางไปนี่เอา นักห้องก็เห็นบ่แล่นไปเอาตู้ลำโพงเองอีก บ่มีคอสตูมนะส่งก็สิเหียนำอีกนักห้องก็ได้
แตะ
คิดว่ากล้องร้อนเบิ่งเกือบนักห้องมันถ่าย เอ็ม วี มันเป็นแต่อีโตนโอ้มันคุม
เท่ขนาดเลย
คุมโทนดินี่นี่
เกือบคุมโทนนะ
มันสิตั้งอยู่ใช่ป่ะมัน ตั้งใส่อันนี้ก็ได้เปิดอยู่พี่ก็ได้แล้วตัวนี้นี่ เอาให้สิเสื่อมก่อน นะฮะจังได๋ว่าเปล่า
โอ้บุญนะโอ้เกือกเอ้ามวน
บ่เคยออกมาแต่เทื่อแต่เกิด เดี๋ยวเราสิเปิดเพลงกันนะทุกคนบัดนี้ เอา เคยเชื่อมอยู่บ่ตัวนี้บ่
อืม
โอ้ยฟาดโชว์กล้องเลยใช่ปะนี่ ยามเอาเบิ้ง ฮะ
เฮ้ย
มันหนีเบิ้งเป่าเมียมึงนี่ฮะ
เมียกูจังไดมันสิ
ฮะเลียปากกูซ้ำเกิดแม่มึง
เมียกูจังไดเลียปากเมีย
โอ้ยเบิ้งเสร็จมันเบิ้ง นะ โอ้จะมาบังอีกยังวะ
นี่นะ
โอ้เบาๆทำไมไปตีหมาแบบนั้น
บ่ได้ตีอยู่มันออก
อ๋อ ตอนนี้เขาก็ยังหานี่นะทุกคนนะ โอเค เนี่ยเนาะบ่มีคอสตูมว่าสิจ้างใน เอ็ม วี ก็บ่มีเงินจ้าง ก็เลยถ่ายกันเองโอ้ยได้แล้วมะ
อ่าเอฟเอฟเฟกต์อันนั้นนี่ก็ได้เลย
มึงใช้เอฟเฟกต์หยัง
เอฟเฟกต์ลบ
โอ้เพลงเขาเฮงสิมีเอฟเฟกต์ลม
เอฟเฟกต์ลุม
มึงเว้าคืออ่าอืมเฮ็ดคือหนังคมแฝก
เฮ็ดสำนังการ์ตูนไหม
เอาหนังการ์ตูนเด้จะ
นี่ ตอนนี้ผมถ่ายแล้วเนาะทุกคนเนาะมีแต่ถ่ายตัดต่อบัดนี้ ยังทันอยู่เด้อทุกคนใครอยากเป็นสปอนเซอร์เนาะเฮาสิใส่โลโก้ใส่ทั้งท้าย
เอ้ยเปล่าว่าใช่
เพราะว่ามีอ่า
และก็ไม่ว่ะ
มีเอื้อยมีนาเอ้ยมีนาเป็นสปอนเซอร์กับเอ่อ
เออ
เอื้อยลีนา แม่นเพลงอันนั้นเด้อเอื้อยเฮาสิถ่ายดีๆเพลงนี้เฮาเป็นเพลงบ่วาย เดี๋ยวเพลงสี่คน เฮาสิ อ่าขึ้นโลโก้ให้เด้อเพลงต่อไปเพลงที่เฮาขอสปอนเซอร์นะเพลงวายสี่คนนะตัวเพลงตัวนี้ มันเป็นเพลงบ่วายนะ ไป
ใช่เสือนะทุกคนเนาะ
ไปถ่ายหยังบักเสิร์ช ยันเสิร์ชก็ไปถ่ายบักทอมเอา
ใส่ห่วงของห่วงขาวได้ตอนห่วงขาว
โอ้มุมทางข้างเฮือนข่อยดินตัวนี้นะเออปุ๋ยสิมาซื้อเอา
เด้ศาสตร์ตัวนี้นะตัวน้องๆนี่
เอาเลยเอาเลย
เสียวศาสตร์ไปต้นลงนางหนอง ไป เมียข่อยก็ออกไปส่ง ลูกโรงเรียนเนาะวันด้าก็ไข้ซ้ำ เพราะว่าไปเรียนส่วนหลายเมื่อทำอิฐน่าจะไข้เด็กน้อย เกือบจะว่าทุกคนเลยไปเรียนอะไรก็ไข้ โอ้ทางตัวนี้ก็สิสิแป้งให้เขาก็แป้งไปเนาะยามฝน มันก็ต้องเป็นหกแบบนี้นะทุกคน เคยเอาดินมาถมเลยแต่ว่า น้ำมันเสาะออก อือกูเบิ่งครับในกำแพงกูนี่ น้ำมันเสาะเข้าไปเลยนี่ อยู่แท้
อ่านยังบ่ครับ
แตกเลย <laughs> ต้องเอาดินมาถม กำแพงอยู่เลยเพราะว่าน้ำมันเสาะเข้าไป ไปแล้วบ่เข้าไปไปแล้ว
บ้านนี่ก็ห้อมอัวเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ห้อมขอไข่
เป็นหยังแล้วก็ต้องให้ผู้หญิงเขาไปซื้อของกินอาหาร เราอยากปลาปิ้ง เพลงนี่มั่นใจแห้งทุกคนเนาะแตะล้านแน่นอนมันม่วนแห้ง
ฝากทุกคนเด้อ
ม่วนแห้ง
บ่ขอหลายเนาะทุกคนเนาะฮอดล้าน
สำเอาสำ เจ็ดสิบเนาะเจ็ดสิบล้าน
อ่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบล้านบ่แหละ อุ้ย
ถ่ายได้เรียบร้อยวันนี้ไม่ได้ถ่ายตัดต่อนะทุกคน ตัดต่อคันแล้วไว้ตอนใดก็สิปล่อยเพราะว่า เออส่งอะไรมาให้หน่อยเด้อ สิส่งให้เออปุ้ยนะทุกคน ส่งให้เออปุ้ยแล้วเขียนเนื้อเป็นภาษาอังกฤษให้ เพราะว่าระว่างอยู่แล้วว่ะแชทถามแล้วแล้ว เดี๋ยวใส่ซับไตเติลว่าคันมันดังอีกเพลงนี่ถ้าฮอดล้านวิวเนาะเอ้า ถ้าฮอดล้านวิวเฮาสิเฮ็ดเวอร์ชันม้งเนาะ เดี๋ยวใส่เขาเขียนให้เวอร์ชันม้ง คันมันดังอีกเวอร์ชันกัมพูเชียบัดนี้เอ้า ดังอีกเวอร์ชันอังกฤษบัดนี้
ได้ได้
ถูกเวอร์ชันแบบเพลงค่ำคืนนี้บ่เท่เด้ อ่าสิบสี่เวอร์ชัน
มันสั่นอยู่นอไปหน้ามากเบิดนะ
เดี๋ยวถ่ายกินข้าวเลยทุกคนกำลังให้เมียไปซื้อของกินกับสลิง เดี๋ยวเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิตัดต่อมื้อนี้หรือบ่หรือว่านอนพักผ่อนตัดต่อไปตอนแลงเอา ต้องถามเบิ่งตัวจริงเด้อ ตอนนี้ก็ถ่ายเพลงแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะเกียมแต่ตัด เอ็ม วี น่าจะตัดมื้อแลง ตัดมื้อแลงมื้ออื่นปล่อย มื้ออื่นปล่อยนะทุกคนกำลังส่งอ่าเพลงให้ปุ้ยเขียนเนื้อที่เป็นภาษาอังกฤษลง ฝากทุกคนติดตามไปเด้อเพลงนี้เด้อทุกคน ถ้ามีว่าสิถ่ายตอนกินข้าวให้ทุกคนเบิ่งว่าน่าจะบ่ถ่ายกันเนาะ เพราะว่าดอลลี่กับสลิงนิตาวันดาออกไปซื้อของกินนิตากับโรงเรียนเลย ถ่ายเพลงนี้แล้วเรียบร้อยเกียมปล่อยมื้ออื่นเดี๋ยวมีเพลงต่อไปอีกเด้อทุกคนเพลงต่อไปก็น่าจะปล่อยเพลงนี้ประมาณจัก อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ แล้วก็เพลงต่อไปก็ยิงต่อเลย แล้วก็เพลงต่อไปยิงต่อเลยอีกพอมีสามสี่เพลงที่จะเกียมปล่อย บ๊ายบายเด้อทุกคนโอ้ยเดี๋ยวลืมถ่ายอันนี้ให้อันนั้นเบิ่งเนาะ เฮาสิขันห้องบ่นี่เด้อเอ้ยอ่าจะเราบ่เห็นใหม่จะขันห้องบ่นี่เป็นสตูเนาะทุกคนเนาะ นี่เปื้อนหน่อยเด้อ จะขันเอาอ่าแวนประตูแวนประตูแวนใส่ในนี่ แล้วก็เฮ็ดเป็นสตูดิโอ สำหรับใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์สตูดิโอได้เด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังหาสปอนเซอร์อยู่ แต่ว่า เฮ็ดก็เพื่อมันสะดวกสบายในการอัดเพลงสำหรับใครที่อยากมาอัดเพลงเฮาก็สิเฮ็ดให้เนาะ เอาบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อฝากเพลงใหม่มื้อมื้อฮื้อเนาะมื้อฮื้อปล่อย หรือมื้ออื่น มื้ออื่นเลยเนาะมื้อแลงตัด
ตอนเช้า ตอนแรกมาตัด
มื้ออื่นมื้ออื่นปล่อยทุกคน มื้ออื่นปล่อยชื่อเพลงว่า บ่ทันบอกเนาะบ๊ายบายเด้อ
มื้ออื่นก็ สิสาวบ่